ปรบมือหน่อยครับ
เรามู่
สุขแล้วก็สนุกกับการอบรมอยู่ค่ายนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ค่ะฟังเสียงดูก็รู้น่าจะร้องเพลงได้นะคะค่ะต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้วันสละสันๆก็แล้วกันนะเดี๋ยวโชว์
ได้ได้ได้
ค่ะสวัสดีนะคะพี่หนิงบงกชสุขันธมานะคะก็เป็นพี่เลี้ยงของกลุ่มสีแดงนะคะเห็นแล้ว เพราะฉะนั้น10 วันนี้นะคะก็อยากให้น้องๆนะคะได้เข็มที่เราเตรียมไว้ให้กลับไปขอให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้เต็มที่นะคะเวลา10 วันแป๊บเดียวเองค่ะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะอดทนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หนิงค่ะต่อไปเลยค่ะ
ครับ
พี่เลี้ยงกลุ่ม
ขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับพี่ชื่อว่าเอเทนนะครับกิติทัศน์พิทนุปัจจุบันศึกษาอยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ยุวชนประชาธิปไตยประจำปี 2565 ครับ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนว่าประสบการณ์ดีๆอย่างนี้ปีผมนี่ ไม่มี เพราะว่าปีผมมันเป็นรูปแบบออนไลน์นะครับก็อยากจะฝากให้น้องๆทุกคนนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเต็มที่เพราะว่าปีนี้ก็เป็นรูปแบบของ onsite นะครับ ปีผมนี่อย่างมากก็นั่งเหงาอยู่หน้าจอนะครับไม่ได้พบปะผู้คนกับเพื่อนๆนะฮะก็อยากจะฝากน้องๆว่าไหนๆเราก็มีโอกาสได้รับการคัดเลือกเข้ามาแล้วก็อยากให้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้อย่างเต็มที่นำความรู้และความสามารถไปต่อยอดในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือ
เราเลือกน้องจากสิ่งที่น้องส่งให้เราคัดเลือกเลยนะคะ ถือว่าเราก็ มีกรรมร่วมกัน
ฉันอาจจะเป็นลูกเขาเมื่อชาติที่แล้วก็ได้
เย้ มีบุญไง สรุปเขาบอกต้องมาเป็นเราตายมาแทน
กรมทางหลวงนครราชสีมาเลยนะคะ ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นทั้งตัวฉันครอบครัวและทุกๆคนค่ะ รวมถึงเพื่อนสีฉันด้วยไม่เล่นนะคะ
เพื่อนสี
นะครับ ยุวชนประชาดูแลดีนะครับ จะดูแลดีเอาไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเกิดอยู่ในค่ายนะครับ น้องๆเกิดเจอ
เออทั้งที่เขาต้องไปออกแบบเสื้อออกแบบกระเป๋าออกแบบแฟชั่นให้กับ ทำเป็นอาชีพเนาะแต่เช้ามาเขายังถูกไม่เชื่อใจได้
ถ้าอยู่เท่ากับได้จริงๆใช่ไหม
ทุกคนครับหันหน้ามาหน่อยครับ
ได้อยู่ด้วยไง เห็นเราไหม
ทุกคนโบกมือหน่อยครับ
นี่สีแดงลูกเมียน้อย
เฮ้
ลูกเมียน้อยลูกเมียน้อย
ทุกคน
ลูกเมียน้อย สีแดงลูกเมียน้อย
รีวิวการเป็นยุวชนหน่อยครับ
ก็สนุกดีนะครับตากแดด
เอาตากแดดเลย
อร่อยมากครับแต่เหลือเต็มเต็มเลยอู้กับข้าวเยอะมากเลยนะครับน่าจะกินไม่หมดอะครับ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
ยังไม่กินเลยครับ
ยังไม่กินเลย
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ร้อยกับไม่ร้อย ไม่รู้กินมันคือ
ไหนๆคนเหนือคนเหนืออยู่นะ
คนเหนือตรงเหนือ
คนเหนืออยู่นะ
พี่ผู้อยู่ไหนผู้นู้นพี่อยู่ข้างหน้านู่น
และตอนนี้นะคะเราได้ ทุกคนคะ เริ่มรู้
เป็นไงบ้างฮะ
และตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงทำเนียบเริ่มพังต่อหน้าเลยค่ะทุกคน
ขอโทษครับผมไม่เป็นไรครับ
จุดตรงกลางนั้นนะคะพี่ก็จะให้ คำสั่งในการ นั่งลงนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการกล่าวรายงานต่อไปนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรา มาเข้าเฝ้ามาคารวะท่านโฆษกครับผมสำนัก ท่าน โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีครับผม
แล้วท่านล่ะครับ
อันนี้
ทำไมวันนี้ท่านประวิตรมานั่งตรงนี้ครับ
ขอโทษนะครับผมไม่ใช่ประวิตรนะครับ
เหมือน
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
มองไม่รู้
มีใครระหว่างนี้มีใครอยากทราบอะไรเบื้องต้นไหมเกี่ยวกับทำเนียบรัฐบาลเกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับสำนักเลขาธิการนายก
เวลาถ่ายรูปเวลา
ใช่
ผมไม่รู้ออกมาทุกวันเลย
วอล์กวีกับน้อง อันนี้ถ่ายวอล์กวีเหรอเดี๋ยวน้องๆนิ่งนิดนึงนะเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทันนะครับ
เขา ไม่ได้พูด
ปาดเอาแบบคำใหญ่ๆอร่อย
โตเลยเอามองเอา
อ๋อ อร่อย
จะคำไหนครับจะคำไหนจะคำไหน
แครอทแตงซีนะครับ
โอ้กินแครอทแล้ว
อ
ร่อย เอาเลยเกี๊ยวเกี๊ยว
จะครับนะ
เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะครับ อร่อย
คืออะไรนี่คือถ่ายวิดีโอ
ไม่ทักบอก
ปรบมือดังๆต้อนรับครับน้องการชนทิการสุพิทยาพรนะฮะ อดีตเป็นยุวชนประชาธิปไตยด้วยนะครับปี 2558 ครับ จบคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเคยเป็นอดีตนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเป็นผู้นำเชียร์ของมช.เป็นทั้งนางสาวเชียงรายนางสาว
หน้าได้เลย เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปร้องขอให้เขาส่งเราไปมิสเวิลด์มันทำไม่ได้
มันนำมันได้เลย เมียผมเก็บมือไหน กล้องไหนบอกด้วยสิ แน่แม่ทุกกล้อง
นะคะและห้องประชุมนี้จริงๆเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะคะบัลลังก์ตรงกลางนะคะจะเป็นที่นั่งของประธานรัฐสภาหรือว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะคนปัจจุบันนะคะก็คือราษฎรคนที่หนึ่ง ทราบไหมคะ
ไม่ได้นิติกรนะคะ ถ้ามีวุฒินะคะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือว่าทางภาษาก็ไปเป็นหรือว่าสถาบันน้องๆกำหนดนะคะ ทางวุฒิสภานะคะโดยสำนักบริหารงานกลางนะคะในส่วนของงานบริหารบุคคลนะคะ
ผังรายการ ที่พี่ว่าไว้ก็คือแต่ตี 5ถึง 4 ทุ่ม
วันนี้เราจะฟ้องเมียน้อย
ปิดปิดปิด
เจอเลยค่ะ
ฟ้องเมียน้อย
สงครามสมรส ฉันมีลูก
จบแล้วเหรอ
จบ
เหนื่อยวะ
แล้วเจอกัน อีเมียน้อย
กิจกรรมดีๆที่รอเราอยู่เยอะทั้งวันนะคะจนถึงเย็นเลยนะคะ
ถามนะคะแยกเป็น 4 ประเด็นด้วยกันก็คือ 1 ไม่ควรยกเลิกกฎหมายเยาวชนแต่ควรปรับปรุงให้มีความเหมาะสมค่ะและ 2 นะคะผู้คนที่กระทำความผิดไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ควรได้รับโทษทางนั้น
เห็นไหมไออาพี่เก็บตัวเลยแกทำอะไรอ่ะ
มันไม่ดังอ่ะ
การคิดนโยบาย
แล้วเขาจะมาบอกทำไมกูบอกอย่างดังจัง
เฮ้ยทุกคน
ยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่มีคุณธรรม สู้